ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยนะ
เออนะคะเมื่อสักครู่นี้โอ้เห็นมาเต้นกันฝุ่นตลบเลยทีเดียวโดยเฉพาะคุณแม่เสื้อลายสู้ไม่ถอย
ครับผม คุณแม่อาการเป็นยังไงบ้างฮะ
อะไรนะแม่นะ เสื้อลายสีอะไรวะเนี่ย มันหลายสี เออมันหลายสีอ่ะ
วันนี้ บอกเลยว่าใครใส่เสื้อแดงนี่หมานทุกคนเลยนะ
ยังไงใหม่พรุ่งนี้นี่เราจะรวยกัน
ครับผม
พรุ่งนี้เลขอะไรดีแม่ 88มันคล้ายๆเสียงตดไหม
เลขพรุ่งนี้เลขพรุ่งนี้ครับผม
นี้อุ้ยเมื่อวานเราไปงานมาพอให้ไป89อันนี้ 88 อย่ามาเล่น89ของหนูนะแม่
ใกล้เคียงใกล้เคียงนะฮะ เขาบอกว่าคนเขาให้เลขนี้โชคดีนะ
อะไรนะ
แม่บอกกูซื้อ88แล้ว
ให้แม่พรุ่งนี้เดี๋ยวแม่ซื้อตาม แม่จ๋าวันนี้ปวลีมาทั้งทีขอส่งท้ายด้วยรำวงกันยาวๆเลยดีกว่านะแม่เนาะ
ครับผม
คนฉะเชิงเทราชอบรำวงไหมจ๊ะ ชอบรำวงลุกขึ้นมารำวงเป็นเพื่อนกันหน่อยเลยนะแม่จ๋าหน้าเวที
ลุกขึ้นหน่อยเลย
จังหวะแรกขอดูมาย่องแล้วกัน